ค่ะ สวัสดีแม่ๆ ตอนเช้านะคะ ทองอิน ทองอินทำอะไรลูก กินหัวพี่ไม่พอ กินหัวพ่อต่อ <laughs> อาบน้ำแต่เช้าเลยนะคะ กินหัวพ่อแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ หยอกพ่อนะคะ แปรงฟันบ้างเด้อ พ่อบอกลูก ดูความน่ารักของน้องนะคะ อ่ะ นะ กินหัวพ่อไม่พอ <laughs> เมื่อคืนก็กินหัวพี่นะคะ วันนี้มาตื่นเช้ามานี่มาหยอกพ่อนะคะ ทะเล้นกับพ่อ ทะเล้นกับพ่อเลยนะคะ กินหัวพ่อ ดูน้องทำนะคะ แม่ๆ จ๋า ดูน้องทำนะคะ ดูความน่ารักของน้องทองอินกันนะคะ
เออ กินหัว เออ
<laughs> เมื่อคืนก็แกล้งพี่นะคะ กินหางพี่ค้ำด้วย แล้วก็กินหัวพี่ค้ำด้วย มาเช้านี้
ดูฟันทองอินสิ
โชว์ฟันให้แม่ๆ ดูสิลูก
เหลืองหมดเลย เออ
กินหัวหน่อย ขอกินหัวหน่อย ดูนะคะ ดูแกล้งพ่อนะคะ ดู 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 ดู